สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของข้อมูลนะคะในหน่วยของข้อมูลน่ารู้นะคะเราจะเรียนในเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้อมูลนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะมารู้จักกับ ความหมายของข้อมูลกันก่อนนะคะว่าข้อมูลหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวและก็การปกป้องข้อมูลส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นประเภทของข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลนะคะการค้นหาและรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะประโยชน์ของข้อมูลและสุดท้ายก็คือการรักษาแหล่งข้อมูลนี่คือ เนื้อหาย่อยๆที่เราจะเรียนในหน่วยนี้นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับความหมายของข้อมูลกันก่อนว่าข้อมูลเนี่ยมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญยังไงกันนะคะ ค่ะสำหรับคำว่าข้อมูลนี้เราได้ยินได้ฟังกันมากกันเลยใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันของเราแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำว่าข้อมูลเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกันแน่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อมูลหรือ Data นั้นนะคะความหมายของเขาก็คือข้อเท็จจริงนะคะนักเรียนข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆของคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะที่เราสามารถรับรู้ได้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานั่นเองนะคะที่ยังไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์หรือการประมวลผลนะคะซึ่งข้อมูลที่เราได้รับมานั้นอาจจะเป็นข้อมูลตัวเลขเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นตัวอักษรเป็นเสียงเป็นภาพนะคะซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็อาจจะได้มาจากการสังเกตการรวบรวมการวัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะจะต้องมีความเป็นจริงข้อมูลนั้นจะต้องเป็นความจริงนะคะตัวอย่างข้อมูลเช่นอาจจะเป็นคะแนนสอบนะคะเป็นชื่อนักเรียนเป็นเพศเป็นชั้นเป็นอายุนะคะ สำหรับประเภทของข้อมูลนะคะเราก็แบ่งตามลักษณะที่มาหรือการได้รับข้อมูลนะคะอันดับแรกเลยก็จะเป็นข้อมูลประถมภูมินะคะก็คือข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมจากแหล่งข้อมูลขั้นต้นนะคะหรือได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะคะเช่นข้อมูลนักเรียนที่ได้มาจากการตอบแบบสอบถามการสำรวจการสัมภาษณ์การวัดการสังเกตการทดลองเหล่านี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้มาจากแหล่งข้อมูลขั้นต้นอย่างเช่นตัวอย่างถ้าครูให้นักเรียนเนี่ยไปสังเกตการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกนักเรียนก็ต้องเฝ้าสังเกตทุกวันแล้วนักเรียนก็จะเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นการ รับข้อมูลโดยการสังเกตนะคะทีนี้ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจะต้องมีความถูกต้องทันสมัยและก็เป็นปัจจุบันนะคะนักเรียน ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ ข้อมูลประเภทนี้ก็คือข้อมูลที่ได้จากแหล่งที่รวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะคะ โดยผู้ใดผู้หนึ่งหรือโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำการเก็บรวบรวมหรือเรียบเรียงไว้แล้วนะคะ เช่น ข้อมูลสำมะโนประชากรจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ หรือข้อมูลปริมาณน้ำฝนจากกรมชลประทานนะคะ โดยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันจะผ่านการประมวลผลมาแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี้ยเราสามารถนำมาใช้งาน แล้วก็สามารถใช้มาอ้างอิงได้เลยค่ะ ส่วนลักษณะของข้อมูลที่ดีนะคะ 1 เลยก็จะต้องมีความถูกต้องแม่นยำนะคะ 2 ก็จะมีความเป็นปัจจุบันและทันสมัยอยู่เสมอนะคะ 3 มีความกระชับชัดเจนและสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ มีความกระชับเวลาเราอ่านปุ๊บเนี่ย เวลาเราอ่านหรือเห็นเนี่ย เราจะต้องสามารถเข้าใจหรือตีความหมายได้ทันทีนะคะ นักเรียน แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้นะคะ ข้อ 5 เลยสุดท้ายก็คือปราศจากความลำเอียงหรืออคตินะคะ สุดท้ายเราก็มาดูการรับรู้ข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรากันนะคะ ข้อมูลที่เราพบเห็นทุกวันนี้ก็มีหลายรูปแบบนะคะ เราสามารถรับรู้ข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลทางตานะคะ นักเรียน ได้แก่การมองเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภาพจากหนังสือจากโทรทัศน์หรือจากสิ่งต่างๆที่เราเห็นในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะนักเรียน เราก็จะสามารถรับรู้ผ่านทางตานะคะ 2 ก็จะเป็นการรับรู้ทางหูนะคะ ก็จะเป็นการได้ยินเสียงที่ผ่านเข้ามาทางหู ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเพลง เสียงพูด เสียงรถนะคะ 3 ก็จะเป็นการรับรู้ทางมือนะคะ นักเรียนจะได้แก่การสัมผัสกับข้อมูลโดยตรง เช่นการนำมือเนี่ยไปจับกับเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้านุ่ม หรือการนำมือไปสัมผัสแล้วรู้สึกร้อน รู้สึกเย็นนะคะ 4 ก็คือการรับรู้ทางจมูกนะคะ ก็จะเป็นการได้กลิ่นนะคะ เช่นกลิ่นหอมดอกไม้ กลิ่น ขยะ กลิ่นน้ำหอม กลิ่นอาหารเหล่านี้นะคะนักเรียน และสุดท้ายค่ะ 5 ก็จะเป็นการรับรู้ทางปากนะคะ ก็จะได้แก่การรู้สึกถึงรสชาติโดยการสัมผัสทางลิ้น ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดหวานขม เปรี้ยว นะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นการ รู้สึกถึงรสชาติโดยการรับรู้ทางปากนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนรู้จักความหมายของข้อมูลกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูขอสรุปสั้นๆให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นั่นเองนะคะ ส่วนสารสนเทศก็จะเป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว สามารถนำไปใช้งานใช้อ้างอิงได้ทันทีนะคะ แล้วก็การรับรู้ข้อมูลเนี่ยเราจะสามารถรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือตานะคะ ตาของคนเรานั่นเองนะคะ 2 ก็คือจมูกนะคะ 3 ก็คือปาก 4 ก็คือหู และ 5 ก็คือมือ นั่นก็คือการสัมผัสนั่นเองนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ